สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมามีทวินธิดากับดิชาใน ChaDa on Tour อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะทำโอเบนโตะอีกแล้วค่ะ วันนี้โอเบนโตะของแม่แฝดนะคะ ก็จะเป็นเอ่อ หมู ทอดเอ่อซอสเทอริยากินะคะ กับไก่เอ่อเขาเรียกว่าไก่อะไรนะ ไก่ย่าง นิวออรีน อ่า ไก่ย่างนิวออรีนค่ะ ก็จะมีสลัด ผักเล็กน้อยนะคะ ให้คุณพ่อเขาไปทานที่ทำงานนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีวิธีทำอะไรยังไงกันบ้างนะคะ และจะน่าทานขนาดไหน ถ้ายังไงใครที่ชอบคลิปโอเบนโตะนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด เอ่อ กดติดตาม กด subscribe กดแชร์ให้กับหม่ามีทวินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักหมูกันก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นหมูบดค่ะ เราจะใส่เอ่อซอส หอยนางรมนะคะ นิดหน่อยค่ะ ปรุงรสเล็กน้อยพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไป ทำเอ่อเทอริยากิอีกนะคะ ทำให้ตัวหมูมันมีความกลมกล่อมเล็กน้อยค่ะ ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ แม่แฝดก็ใส่ซอสหอยนางรมเอ่อ ซอสโชยุ ผง และ ผงเห็ดหอมนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ นี่คือน้อยน้อยจริงๆนะคะนี่ค่ะ นิดเดียวค่ะ ใส่นิดเดียวค่ะ แล้วก็ใช้เนี่ยค่ะถุงมือ นวดให้เข้ากันเลย ใส่ถุงมือนวดหรือว่าจะใช้เป็นช้อนคลุกก็ได้นะคะ แต่ใช้ถุงมือนวดก็ ง่ายดีค่ะ สะดวกดี ให้เข้ากันนะคะ เมื่อคลุกเอ่อหมูกับซอสเข้ากันแล้วนะคะ ก็ใส่นี่ค่ะ เอ่อเขาเรียกเกล็ดขนมปังนะคะ พอประมาณเนาะ แล้วก็พริกไทย โอเคค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่า ช่วงที่เรารอหมูหมัก เอ่อ เขาเซ็ตตัวนะคะ แล้วก็ได้รสชาติที่เข้มข้นนะคะ เราก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อน เราก็เดี๋ยวจะมาทำไก่นิวออร์ลีนนะคะ โดยใช้ผง ตาโลโบเนาะผงหมักนะคะ หมูสหมูผงหมักไก่สไปซี่ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือเคยเคยใช้แล้ว แล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ ไก่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ผงไปเลย วันนี้ นี่ค่ะ ใส่เยอะๆก็เข้มข้นค่ะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ทำรอบหน้านะคะ แล้วก็เพื่อความเข้มข้นนะคะ กลมกล่อมนะคะ แม่แฝดก็จะใส่เอ่อซอสมะเขือเทศลงไปด้วยค่ะ จะหมดแล้ว ซอสมะเขือเทศจะหมดแล้ว นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้ถุงมือในการคลุกเหมือนเดิม นี่นะคะ แล้วเราก็คลุกค่ะ และอันนี้ก็เป็นจานที่แม่แฝดจะเอานำเข้าไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไก่อะค่ะ ที่เราหมักไว้มาเรียงค่ะ นี่ ด้านด้านหนังขึ้น มีตัวเนื้อด้วย อบไปให้หมดนะคะ อย่างนี้ก็ได้แล้วค่ะ เรียงใส่จานนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าไมโครเวฟ ก่อนนำเข้าไมโครเวฟแม่แฝดก็จะวางทิ้งไว้ให้รสของเอ่อผง spicy กับมะเขือเทศนะคะ ที่เราปรุงรสไว้ให้มันเข้าเนื้อสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวก็วางทิ้งไว้แป๊บนึงค่ะ อ่าช่วงรอไก่เข้าเอ่อรสชาติเข้าเนื้อนะคะ เราก็จะมาปั้นหมูก้อนค่ะ ปั้นเป็นกลมๆนะคะ กดให้แบแบ เนี่ยค่ะ เป็นก้อนประมาณนี้นะคะ ทำจนหมดเลยค่ะ เดี๋ยวนำไก่เข้าไมโครเวฟนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะตั้งสักสิบนาทีก่อนละกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตั้งเวลา ทำอาหารนะคะ สักสิบนาทีก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสุกไหมนะคะ หั่นไส้กรอกนะคะ ในตู้เย็นเหลือไส้กรอกสองชิ้นเนาะ เดี๋ยวหั่นเป็นสามส่วน ชิ้นละ ชิ้นหนึ่งสามส่วนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบแบเป็นดอกไม้เหมือนเดิมนะคะ ตัดเป็นลายสก๊อตค่ะ นี่ค่ะ ให้มันเป็นลายสก๊อตแบบนี้เห็นไหมคะ อย่างเงี้ยค่ะ พอทำออกมาแล้วมันจะสวย แล้วเดี๋ยวมาซอยหอมแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำสลัดปูอัดกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็หั่นปูอัดเป็นแว่นๆนะคะ ชิ้นเล็กๆ ใส่ถ้วยที่เราจะเตรียมคลุกกับเอ่อเครื่องปรุงนะคะ น้ำสลัด แล้วก็ใส่เอ่อผักนี่ค่ะ ผักสามสีเป็นผักแช่แข็งที่แม่ซื้อเก็บไว้นี่หมดแล้วด้วย เหลืออันนี้สุดท้ายแล้วนะคะ อร่อยด้วย แล้วก็ทำเราไม่ต้องมานั่งหั่น เพราะเขาหั่นมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใส่เครื่องปรุงค่ะ วิธีวิธีการปรุงก็ง่ายๆนะคะ ใส่น้ำสลัดลงไปเลย เป็นน้ำสลัดครีมนะคะ ไขมันต่ำเนาะ ใส่ไปเลยค่ะ ขวดนี้จะหมดแล้ว แล้วก็ใส่เกลือไปเล็กน้อยนะคะ ให้มันมีความกลมกล่อมนะคะ เพิ่มขึ้น แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็น่าทานแล้วค่ะ และตอนนี้ไก่นิวออร์ลีนของเราก็สุกแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลย แล้วก็น้ำมันของไก่ก็เยิ้มๆมา ออกมารอบๆ น่าทานมากๆ แล้วก็หอมมากๆเลยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรอพักให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจัดใส่โอเบนโตะค่ะ เดี๋ยวเราตั้งกระทะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกริลไส้กรอกก่อนค่ะ แต่ก็ใช้น้ำมัน เอ่อ น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะย่างหมูไปด้วยเลยนะคะ ใส่ไส้กรอกลงไปค่ะ เนี่ยพอเราใส่เข้าไปแล้วก็มันก็จะบานๆแบบนี้นะคะ น่าทานมากๆเลย นิดเดียวค่ะ ไส้กรอกเราจะกริลไม่เยอะนะคะ แค่ให้เขาบานๆ เดี๋ยวเราก็เอาขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาขึ้นนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่หมูค่ะ ปรับเอ่อ ไฟนะคะ ความร้อนของนี่ให้ ให้น้อยลงหน่อยเนาะ ค่อยๆทำค่ะ เพราะเดี๋ยวหมูจะไม่สุก อุ้ย สีเข้มไปนิดนึง นี่ขนาดรีบกลับแล้วยังมีความเป็นสีเข้มนิดนึงเลยอ่ะ เดี๋ยวปรับ กระทะให้เบาลงหน่อย กระทะร้อน แต่ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาสุกนะคะ เดี๋ยวจะเปิด เดี๋ยวจะปิดฝาไว้ให้เขาระอุนิดนึงนะคะ เนื้อข้างในก็จะได้สุกค่ะ ตอนนี้หมูก็สีได้ที่แล้วนะคะ เราก็เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจียวกระเทียม เอ่อ เจียวหอมแดงกันนะคะ น้ำมันหมูเมื่อกี้เราก็ไม่ต้องเอาไปไหนเนาะ ก็อยู่ยังอยู่ในกระทะเหมือนเดิมค่ะ ใส่น้ำมันเพิ่มไปเล็กน้อยค่ะ เจียวหอมแดงให้มีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นเริ่มหอมได้แล้ว เริ่มได้ที่แล้ว เดี๋ยวทำน้ำ ใส่น้ำลงไปนะคะ เพราะเดี๋ยวเราเราจะทำเอ่อ เทอริยากินะคะ ใส่น้ำแล้วก็ ใส่โชยุนะคะ ใส่โชยุประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำตาล ประมาณสองช้อนชาค่ะ ปรุงด้วยเกลือเล็กน้อยเพื่อความกลมกล่อมมากขึ้น เดี๋ยวเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ พอ อ่าน้ำที่เราเรียกว่าเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่ตัวหมูทอดลงไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวเขาให้จนแบบว่าน้ำมันงวดไปเลยนะคะ ตัวเนี้ยก็จะชุ่มฉ่ำมากๆเลย อร่อยมากๆ รสชาตินี้เด็กๆก็ชอบทานนะคะ ก็ ทำนี้นะคะ ไปจนจนน้ำมันงวดอะค่ะ เคี่ยวงวดจนงวดเลยนะคะ โอเค ตอนนี้น้ำก็เริ่มเหนียวงวดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นแล้วค่ะ น้ำน้ำตัวนี้ก็จะอร่อยแล้วเดี๋ยวเราถึงจะราดราดข้างบนตอนที่เราใส่โอเบนโตะด้วยนะคะ น่าทานมากๆเลย เดี๋ยวเราก็จะมาจัดโอเบนโตะกันนะคะ วันนี้นะคะแม่แฝดทำข้าวเป็นสอง step นะคะ ใส่แล้วก็มีวางข้างล่างเป็น step แบบนี้นะคะ เพื่อเราก็ได้จัดเรียงของได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้เปลี่ยนกระปุกข้าวพ่อแฝดเป็นแบบ เอ่อ ไม่มีช่องเนาะ แล้วก็ไม่มีชั้นนะคะ เป็นอย่างเดียวเลย เห็นพ่อแฝดเขาซื้อมาไม่รู้มาไว้ทำอะไร น่าจะอยากให้แม่ทำใส่ข้าวแม่แฝดแม่แฝดก็เลยเอามาใส่ข้าวโอเบนโตะให้เขานะคะ อ่ะ นี่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แฝดจะใส่หมูลงไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะวางเรียงหมูตรงนี้เลยนะคะ ตรงข้าวที่เราทำสเต็ปข้าวไว้นะคะ เดี๋ยวใส่ถ้วยนี้ลงไปนะคะ เพื่อไว้ใส่สลัดนะคะ ต่อไปใส่ไส้กรอกค่ะ ไว้ข้างๆ เบียดเบียดกันเพื่อความสวยงามนะคะ ใส่ไส้กรอกไปสามชิ้น หนึ่ง สอง สามนะคะ นี้เราจะใส่ผักสลัด ต่อไปเป็นไก่ค่ะ ไก่เราใส่ฝั่งนี้เลยนะคะ ไก่มันก็ดื้อด้วย ไม่ยอมเรียบร้อย การจัดกล่องข้าวอะค่ะ มันก็จะมีความทุลักทุเลนิดนึงนะคะ ในช่วงเริ่มต้นนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เอ่อบรอกโคลี ถ้าเราใส่ของแบบว่าเข้าเข้า เข้ามุมแล้วอะค่ะ เข้าเซตแล้วมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ เอาบรอกโคลีมาตรงนี้เลยนะคะ บรอกโคลีก็กินแก้เลี่ยนเนาะ แล้วก็เพื่อความสวยงามของกล่องด้วยนะคะ ให้มันมีอะไรนิดนึง ไม่เป็นสีบราวน์จนเกินไปให้มันมีเขียวๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้พอเริ่ม เริ่มยัดลงได้แล้วก็จะแบบว่าจัดง่ายแล้ว นี่ค่ะ ใส่ลงไปแทรกลงไปเลย เห็นไหมคะ เป็นทาง ตอนนี้ชิคเก้นเราตัวไก่เราก็ก็สามารถแทรกได้ชิ้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ฮึบ อืม นี่ตัวถ้วยเราก็จะใส่เอ่อตัวสลัดปูอัดลงไปค่ะ ก่อนนะมองเห็นไหม ใส่สลัดปูอัดลงไปที่ในถ้วยเลยค่ะ อืม และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็เป็นมะเขือเทศค่ะ ตกแต่งค่ะ แล้วก็ทานได้ด้วยอร่อยด้วยนะคะ ตกแต่งไปตามแทรก หาที่แทรกลงไป เบียดเบียดลงไปค่ะ เข้ากล่องจะได้ไม่ขยับเขยื้อนนะคะ อืม โอเค ต่อไป เราก็จะโรยด้วย เอ่อ น้ำ เอ่อ เขาเรียกว่า น้ำเทริยากินะคะ ที่มีหอมเจียวค่ะ ใส่หอมเจียวไปด้านบนนิดนึงนะคะ หอมอร่อยมากๆเลย ราดน้ำหน่อยหนึ่งนะคะ ปึ๊บ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยงาดำค่ะ งาขาวกับงาดำ โรยโรยด้วยงานะคะ โรยสลัดเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตรงบรอกโคลีเราก็ต้องใส่ อุ้ย ไม่ได้ เอ่อ ใส่อูไมซอสค่ะ ลงไปตรงบรอกโคลีนิดนึงนะคะ เพื่อให้บรอกโคลีมีรสชาติค่ะ ค่อยๆหยอดค่ะ โอเค ต่อไปเห็นจะเห็นตรงข้าวใช่ไหมคะ ตรงข้าวก็จะแบบว่าเรียบๆไม่สวยงาม ก็ใส่ผงโรยข้าวค่ะ วันนี้เอาผงโรยข้าวรสไก่นะคะ มีแม่ไก่ลูกไก่น่ารักมากเลย ผงโรยข้าวรสไก่นะคะ ไก่ไข่แล้วก็มีสาหร่ายค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวกล่องโอเบโตะของพ่อแฝดน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับแม่แฝดด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย